การเพิ่มมูลค่าจากขยะโดยผสมผสานกับอัตลักษณ์ท้องถิ่น Softpower ขององค์การบริหารส่วนตำบลควนรู ปัญหาขยะในชุมชนเพิ่มขึ้นทุกปี เกิดจากการคัดแยกขยะในครัวเรือนยังไม่เป็นระบบ การรีไซเคิลขยะมีน้อย ขาดองค์ความรู้จึงจำเป็นต้องมีการจัดการขยะที่ยั่งยืนในระดับชุมชน อบต.ควนรู ได้เล็งเห็นความสำคัญของการบริหารจัดการขยะภายในตำบลควนรู เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมในตำบลควนรูของเรา ให้เป็นตำบลที่น่าอยู่ เป็นไปตามวิสัยทัศน์ของอบต.ควนรู ตำบลแห่งการเรียนรู้ สังคมน่าอยู่ สิ่งแวดล้อมยั่งยืน อบต.ควนรูจึงได้มีการส่งเสริมการทำปุ๋ยไส้เดือนจากมูลโค ซึ่งเป็นการลดปริมาณขยะอินทรีย์ในครัวเรือน และสามารถสร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลควนรู ผ่านการเพิ่มมูลค่าจากขยะ โดยผสมผสานกับอัตลักษณ์ของตำบลควนรู คือการทำเกษตรอินทรีย์
ครับสวัสดีครับผมนายสิริชัยศรีสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนตำบลควนรูวันนี้ก็ได้มาอยู่ในพื้นที่ตำบลควนรูครับสวนลุ่งพรม ก็ถือว่าวันนี้เป็นสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆที่ทางอบต.ควนรูได้ความสำคัญกับ ขยะในพื้นที่ตำบลควนรูของเราซึ่งตอนนี้เป็นปัญหาหลักของประเทศชาติที่ทางกระทรวงได้ทำเกินทำการเร่งรัดเพื่อจะไม่ให้มีขยะเกิดขึ้นในประเทศไทยหรือมีก็มีให้น้อยที่สุดนะครับ ทางอบต.ควนรูก็ เล็งเห็นตรงนี้เป็นอันดับต้นๆของตำบลนะครับเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมในตำบลควนรูของเรา ให้เป็นตำบลที่น่าอยู่พื้นที่ควนรูก็ถือว่าเป็นพื้นที่เกษตรกรรมนะครับ ตรงนี้เรื่องขยะเนี่ยเหมือนที่ผมได้นำเรียนว่าเป็นเป็น เป็นขยะที่ ทุกภาคส่วนตอนนี้ให้ความสำคัญตำบลควนรูก็เลยเห็นถึงความสำคัญ ในการคัดแยกขยะ เพื่อจะเอามาทำมูลไส้เดือนเพื่อจะเอาไปใส่ในพื้นที่เกษตรกรรมเกษตรกรรมของตำบลควนรูก็คือจะพวกนาข้าวสวนปาล์มสวนยางจะทำให้ก่อให้เกิดประโยชน์กับกับชุมชนที่เราทำอาชีพเกษตรในพื้นที่ตำบลควนรูที่เป็นอาชีพหลักของของพี่น้องชาวควนรูนะครับก็ถือว่า เป็น สิ่งดีๆที่ก่อให้เกิดกับ ตำบลควนรูเราที่มีมูลไส้เดือนที่มาจาก วัสดุ ของขยะร่วมกับวัสดุของมูลวัวมูลโคในพื้นที่ที่ก่อให้เกิดถึง สิ่งดีๆกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาของตำบลควนรูของเราครับขอบคุณครับ
อัตลักษณ์ตำบลควนรูคือการทำเกษตรอินทรีย์ โดยในตำบลควนรูมีวิสาหกิจชุมชน กลุ่มโรงสีข้าวชุมชนบ้านหนองโอน ผลิตและแปรรูปผลิตภัณฑ์จากข้าว ที่ได้รับรองมาตรฐานการผลิตอินทรีย์และ จี เอ พี ผลิตภัณฑ์หลักของกลุ่มได้แก่ จมูกข้าวสังหยด จมูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ แป้งข้าวเจ้าจากข้าวสังหยดและข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวสารสังหยด ข้าวสารกขสี่สิบสาม ข้าวสารไรซ์เบอร์รี่ ข้าวสารเล็บนก ข้าวสารหอมประทุม อบต.ควนรูเล็งเห็นความสำคัญวิถีการทำเกษตรอินทรีย์ จึงส่งเสริมให้เกษตรกรทำปุ๋ยอินทรีย์ใช้เองภายในครัวเรือน เพื่อลดต้นทุนการผลิต และสามารถเพิ่มรายได้จากการจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์ได้อีกทางหนึ่ง ปุ๋ยไส้เดือนจากมูลโค เป็นปุ๋ยอินทรีย์ทางเลือกที่อบต.ควนรูส่งเสริมให้เกษตรกรผลิตใช้เอง และบรรจุถุงจำหน่าย เนื่องจากปุ๋ยไส้เดือนจากมูลโคสามารถทำได้ง่าย โดยการนำมูลโคและเศษขยะอินทรีย์ เช่น เศษอาหาร เศษผักผลไม้ ไปเป็นอาหารให้ไส้เดือนย่อยสลาย กลายเป็นปุ๋ยหมักมูลไส้เดือน ซึ่งเป็นการลดปริมาณขยะอินทรีย์ในครัวเรือน และยังได้ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง ที่ช่วยปรับปรุงโครงสร้างดินให้ร่วนซุย ระบายน้ำและอากาศได้ดีขึ้น ให้ธาตุอาหารที่จำเป็นต่อพืชอย่างสมบูรณ์ ส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืช เพิ่มความต้านทานต่อโรคเชื้อราและแมลง ไม่ทำให้รากพืชไหม้ แม้ใช้ในปริมาณมาก ทำให้ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น รายได้ของเกษตรกรก็เพิ่มขึ้น ปุ๋ยไส้เดือนจากมูลโค สามารถสร้างรายได้ให้เกษตรกร โดยบรรจุถุงจำหน่ายในราคาถุงละ ยี่สิบห้า บาท โดยสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook สวนรุ่งพรม โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ หก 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 หรือสอบถามผ่านอบต.ควนรู โทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม แปด หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง และหากสนใจผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ของวิสาหกิจชุมชน กลุ่มโรงสีข้าวชุมชนบ้านหนองโอน สามารถหาซื้อได้ที่ธกสทุกสาขา ภายในจังหวัดสงขลา งานแสดงสินค้าหรือนิทรรศการ เว็บไซต์ตลาดเกษตรออนไลน์ และทางเพจ Facebook ข้าวสังหยดตราสองเล อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก ห้า สอง เจ็ด ศูนย์ สอง หรือ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ แปด สอง หรือสอบถามผ่านอบต.ควนรูได้เช่นกัน